สิมาเบิ่งงานกับ
โอ
โทรให้เขาเอาขี้งัวมาให้นี่
้ นี่เด้อครับพี่น้องครับ โอ้ย แห้งอยู่เด้พ่อนี่
<laughs>
อันนี้บ่ได้หมักมาโดนแล้วบ่ได้ใส่ขี้งัวโดนแล้ว
แม่นเป็นปีแล้วยังว่าห่วย
ครับว่างหันเห็นพ่อว่าใส่ติดต่อกันมา3-4มื้อ
ครับเศษอาหาร
นี่ เฮาเทเศษอาหารลงสิก็ได้
นั่นเบิ่งพุ่น
บัดที่นี้หม้องนี้คือหม้องระบายของเสียออกมา มันหมักแล้วมันสิถูกขับออกในบ่อนี้
แม่นนะครับออกมานี่
ก็คือบ่อตรงนี้
มันก็ลงบ่อเก็บพุ่น
ครับ คือบ่อตรงนี้เนาะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลี้ยงงัวพอดีเป็นตาเฮ็ดอยู่เท่านั้นครับ
โอ้ยเหมาะปานหยัง
สถานีบ่อแก๊สชีวมวลนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตเกษตรวัยรุ่นพาพี่น้องมาอยู่กับคุณพ่อทองสุขมุราศีนะครับ พามาเบิ่งพี่น้องในการทำเฮ็ดแก๊สบ่พ่อหมักแก๊สเอาขี้งัวมาหมักเฮ็ดเป็นแก๊สหุงต้มนะครับเนาะ
แม่น แก๊สหุงต้ม
โอ้นะครับพ่อละว่าขี้งัวกับคุหนึ่งนี่นึ่งข้าวสุกจนว่าพอแห้งครับผม งัวขี้งัวสมมุติคุหนึ่งนี่ผมมีขี้งัวนี่นึ่งข้าวสุกได้จักหม้อครับพ่อ
ห้วยหนึ่งได้ฮอดเที่ยงนี่ละ
เอ้า
หนึ่งแต่เช้าฮอดเที่ยงเลย
ป๊าดโถว่าหั่นเปิดแก๊สก็บักแฮงพร้อม
<laughs>
แม่นอีหลีบ่พ่อขี้งัวคุเดียว
ห้วย แม่นเลย
โอ้โห
นี่ขนาดบ่ได้เติมเป็นปีแล้วนี่
ครับ มันโอ้แก๊สมันหมัก
ม้วนเก่ามันกากเก่ามันเลยนี่
บ่ครับ
มันเป็นแก๊สพอได้เห็นอยู่นั่น
โอ้เอ้าพ่อบัดนี้อธิบายให้ฟังหน่อยครับ มันเป็นจั่งใดลักษณะมันคือเป็นแก๊สครับ
ฮะ เอ้า มันบ่ว่าแค่ไอ้ขี้งัวได้อัน พวก นี่เศษจังสี่เอาลงไปเป็นแก๊สเบิดนี่
บ่ครับ
แม่น
เอาเศษอาหารนี่เป็นบ่พ่อ
เศษอาหารเป็นเบิด
ถ้าผมบ่ใส่ขี้งัวใส่แต่เศษอาหารได้บ่
ได้เพราะว่าเฮ็ดไปเฮ็ดอยู่ลาวนั่นเขาเฮ็ดอยู่รีสอร์ทเขาเอาแต่เศษอาหารลงเบิด
แม่นบ่พ่อ
แม่นเศษผักเศษหญ้าเขาเอาลง
เฮ็ดมาแล้ว
โอ้ยเฮ็ดมาแล้ว
โอ้
เขาใส่ตั้งแต่ เช้านี่ ฮอดบ่ายสองจังเบิดเพราะว่าบ่ไปเฮ็ดอยู่ฝนใหญ่กว่านี้
ครับ ครับแน่บัดถ้าแก๊สเบิดเราได้เติมใหม่บ่
แก๊สเบิดเขาก็บ่ได้เติมขี้งัวมันสิเกิดแก๊สขึ้นมาเอง
มันเกิดแก๊สขึ้นมาเรื่อยๆ
แม่นมันก็ดันเกิดขึ้น้มาเรื่อยๆนี่เห็นบ่อันเขาใส่จนเบิดนี่เขาต้มน้ำร้อนต้ม
โอ ครับครับเอ้าบัด เดี๋ยวพ่อเปิดให้เบิ่งหน่อยครับ เปิดแก๊สให้เบิ่งหน่อยครับ
เขาต้มน้ำร้อนต้มหยังนี่
มาครับพี่น้องครับ
จังว่าเดี๋ยวนี้มัน มันก็บ่แห้งคือเก่าเพราะว่าแก๊สมันหน่อย
บ่ได้เติมโดนแล้วแม่นบ่พ่อ
แม่นบ่ได้เติมหมดแล้วเป็นปีแล้ว
พ่อได้เลี้ยงงัวอยู่บ่ครับ
บ่
บ่ได้เลี้ยงงัวแต่ว่าหาขี้งัวจากทางอื่นมาหมักแก๊ส
ขี้งัวนี่ก็โทรบอกเขากะว่าคนสิมาเบิ่งงานก็
โอ
โทรให้เขาเอาขี้งัวมาให้ไง
้ นี่เด้อครับพี่น้องครับ โอ้ยแรงอยู่เดะพ่อนี่
<laughs>
อันนี้บ่ได้หมักมาโดนแล้วบ่ได้ใส่ขี้งัวโดนแล้ว
แม่นเป็นปีแล้วยังว่าห่วย
ครับ ว่างหั้นเห็นพ่อว่าใช้ติดต่อกันมา3-4มื้อ
แม่นติดต่อกัน3-4มื้อเด้เพราะว่าเขาต้มเขาแกงเขาลวกเป็ดลวกไก่นี่
ครับ เอ้า
หาหมู่มาเฮ็ดงานซอย
โอ้ย ขนาดบ่ได้เติมขี้งัวโดนแล้วยังมีแก๊สจั่งซี้อยู่
<laughs> แม่น
ครับผม นี่ครับลักษณะบ่อแก๊สครับพี่น้อง โอ้ ดีแรงนะครับกะคุหนึ่งนี่ใช้แก๊สได้อยู่บักโดนเลยนะครับ เอ้า บัดทีนี้ลักษณะมันเป็นจั่งใดครับพ่อมีแบบมีแผนวาดพ่อได้วาดร่างแบบไว้บ่ครับแบบเป็นจั่งใดนะครับ
นี่เด้เห็นบอกเขาก่อนี่
โอ้
นี่กำลังเฮ็ดหูตอกริมตอกหยังนี่
ครับ
นี่เลยก่อขึ้นมานี่นี่ว่างท่อนี่
โอ้
ท่อสองท่อนี่ว่างระดับเดียวกัน40เซนคือว่างท่อเติมกับท่อล้น
ครับ
นี่ก่อขึ้นมานี่เห็นบอกก่อขึ้นมาเรื่อยๆนี่
ครับ แน่หม้องพ่อก่อขึ้นอยู่ไสครับบัดนี้
เฮ้
หม้องพ่อก่อขึ้นเดี๋ยวพามาเบิ่งประกอบหน่อยครับพ่อครับ
เอาตัวนั้นมันอันเถียงเฮ็ดเถียงมาเรื่อยมันขับบ่อแก๊สได้เดียว้นี่
โอ มันเฮ็ดทับบ่อแก๊ส
แม่น
อืม ครับครับ
นี่ที่ตัวกอนี่กำลังสิใส่อันฝาปิดนี่เห็นบ่นี่
ครับ
นี่กำลังเฮ็ดหูมองสิตอกริมมันนี่
ครับ
มันต้องตอกริมไว้ว่าซั่นบ่อยู่เด้
โอ
เมื่อเว้ลามันเกิดแก๊สนี่เด้
ครับ
เห็นบ่ปากมันแล้วเลย
ครับ
นี่เขาเฮ็ดหูแล้วนี่เพียง
เฮ็ดหู
สิหูนี่คือหูตอกริมคัดฝา
ครับ เป็นหยังคือต้องตอกครับพ่อ แก๊สมันสิดันออกบ่
คันเอาริมนี่ออกกัน10คนก็อย่าบ่อยู่มันดันคนขึ้นเลย
โอ้ แก๊สมันดันน่ะ โอ้ ครับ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 
<laughs>
แสดงว่าต้องมีขั้นมีตอนคักติซั้นครับ
โอ้ยมันก็บ่ยากดอก
ครับ พ่อครับซั้นผมขอเบอร์หน่อยครับห่ามีพี่น้องเราอยากโทรถามโทรปรึกษาพ่อครับ มีเบอร์โทรศัพท์บ่ครับพ่อครับ
ห้วยเบอร์คือจังพอลงไปใน YouTube อยู่
บ่ครับ บอกอีกเทื่อหนึ่งแหน่พ่อ
084
084
605
605
5003
5003 คุณพ่อทองสุขมุราศี
แม่น แม่น
นะครับ พิกัดบ้านทาโพธิ์ศรีไอ้บ้านวารีอุดม
บ บ้านวารีอุดมตำบลท่าโพธิ์ศรี
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ
อำเภอเดชอุดม <laughs>
บัดนี้พ่อครับ แก๊สนี่ไปจั่งใดมันสิบ่ระเบิดบ่พ่อ
คำว่าระเบิด มันจะระเบิดได้จังไหนเฮาบ่ได้ปิดตาย
บ่ครับ
แก๊สนี่บ่ได้ปิดตายเลยนี่
ครับ โอ้ บ่ได้ปิดตาย คือให้มันดันออกโลด
แก๊สนี่มันเป็นไอ้ตัว ทั้งนี้ก็เอาน้ำปิดทั้งนี้ก็เอาน้ำปิด
ครับ
นี่แหละน้ำที่เติมมันลงไปนี่แหละมันปิ้ด
โอ
เออ
ครับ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  น้ำตัวนี้คือว่าเป็นหม้องปิดแก๊ส
แม่นทั้งผู้กับน้ำตัวหุ่นปิดแก๊ส
ปิด ครับ ปิดบ่ให้แก๊สมันดันออก
แม่น
โอ้ใส่น้ำปิดเอา
ใส่น้ำปิดเอาเออมันจะระเบิดได้ยังไงครับบ่เนี่ย
มันก็เลยบ่ระเบิด บ่ บ่ครับบัดนี้เศษอาหารเราผสมน้ำบ่ก่อนเราเอามาเทใส่บ่อนี่
เศษอาหารนี่ตามธรรมดานี่เขาต้องสับให้มันละเอียด
ครับ
ก็ บ่ได้สมน้ำเขาเอาเศษอาหารแง่ๆลงไปเขาก็เทน้ำตามเลย
เทน้ำไล่ให้มันลงไปบ่อหมัก
แม่นให้มันลงไปบ่อหมัก
บ่อหมักอยู่หม้องใดพ่อบัดนี้บอกผมหน่อยครับ
นี่เลยบักใหญ่นี่บ่อหมักนี่
ตรงนี้เป็นบ่อหมัก แต่ว่าตอนนี้มาเฮ็ดเถียงถมมัน
เออ แม่น
ครับบัดนี้บ่อหมักหม้องนี้เด้พ่อเป็นอิหยังครับนี่
ใช่ล่ะ
นี่ครับ
ตัวนั้นเป็นบ่อที่กากมันหล่นออกไป
เป็นบ่อขี้กาก
ที่มันเป็นเศษแล้วนี่
ครับ
มันเศร้าเป็นแก๊สแล้วนี่มันก็สิล่นออกมาพี่ตัวนี้มันเป็นบ่อเก็บกากนี่
โอ้ นี่เป็นบ่อเก็บกาก
เออตัวนี้บ่อที่กากมันล่นออกมา
กากคือมันสิดันออกมาเองบ่เราบ่ต้องทำความสะอาดหยังเลยบ่
มันดันออกมาเองนี่ใส่30กว่าปีนี่บ่เคยได้ไปเฮ็ดอีหยังมันนี่มัน
ป๊าด ใส่มาแล้ว30ปี
ว้าย
โอ้โฮ
<laughs>
ครับผม กากคือว่ากากข้างในมันสิดันออกมาเอง
แม่นเพราะเฮาเติมทั้งนั้นถ้าเฮาเติมเทลงไปทั้งนั้นแล้ว กากมันสิ ไหลย้อนออกมาพี่ไหลย้อนออกมา
ครับ
เมื่อเวลาแก๊สมันดันแก๊สมันดันกากมันก็ค่อยล่นล่นล่น
โอ
ออกมาบ่ล่น้
ครับครับ
มานี่เวลาเขาใส่งานกับน้ำตัวนี้เป็นตัวไหลย้อนกลับ ไหลแก๊สขึ้นในไส้
โอ้ ครับ
เอาน้ำไหลแก๊ส
เอาน้ำไล่แก๊ส
แม่น
ครับผม
นี่เห็นบ่ใส่ไปงานเห็นบ่มันบกลงไง
ครับครับ
ตามน้ำดามันล่น
ครับ ถ้าสมมุติว่าแก๊สมันเบิดจั่งซี้เราก็ท่าให้มันหมักอีกก่อน
เฮาเบิ่งเฮาสูงหูเลย
ครับ
ถ้าแก๊สมันบ่เบิดถ้าเฮาใส่ไปนี่ จนใส่บ่ได้แล้วมื้ออื่นเฮาบ่เบิ่งนี่มันยังมีความดันน้ำตัวนี้ยังสูงขึ้นมาอีกอยู่ก็ยังใส่ไอ้
ครับ
เศษอาหาร
นี่ เราเทเศษอาหารลงจั่งซี้ก็ได้
เออนั่นเบิ่งพุ่น
บัดทีนี้ โอ้ อันนี้คือขี้กากตะกอนที่มันถูกหมักแล้ว
แม่น
มันก็สิไหลออกมานะครับ เป็นน้ำขุ่นๆอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
แม่น
น้ำขุ่นๆสิถูกไหลออกมา
เห็นบ่มันล่นออกไปพุ่นเฮาบ่ได้ปิดสายได้นั่น
แล้วก็ล้นออกมา โอ้ แล้วหม้องนี้ก็เป็นหม้องเก็บกากตะกอน
มองเก็ บแล้วก็เอาขยาย EM ลงไปผสมนี่มันสิเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพบัดนี้
แล้วก็เป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพอีก
แม่นไปหดสวน้นี่
โอ แนวพ่อไปได้แนวความคิดมาแต่ไสครับในการเฮ็ดบ่อแก๊ส
ออกแบบเอาอย่างทั้งบัด
ออกแบบเองเลย
แม่นมันบ่มีหรอกอันในประเทศไทยอย่างนี้
บ่ครับ ไปเรียนมาแต่ไสครับพ่อ
เหรอ เรียนอยู่กับเทียงหน้าดิ
โอ้ ครับครับครับ เฮ็ดดีแรงนะครับ พ่ออายุเท่าใดล่ะครับ
73 ปี
73 ปีป๊าดโถยัง แข็งแรงอยู่เนาะพ่อเนาะ
ว้ายเฮ็ดงานเฉยๆเลย
อารมณ์ดีอีกต่างหาก โอ้โห โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ
เอา เบิ่งเลยเบิ่งเลยถ่ายเอา
ครับผม นี่ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดผมเข้าใจแล้วนะครับ ว่ามันเป็นแบบใด นะครับ พี่น้องครับ โอ้ย น่าสนใจแรงนะครับ พี่น้อง ตรงนี้ พ่อครับ ไอ้อยู่ทางซ้ายนี่เป็นหม้องเติมแก๊สแม่นบ่ครับนี่เป็นหม่องเติมขี้งัวแม่นบ่ครับ
งัวเด้ นี่มองเติมนี่
อันนี้หม่องเติมขี้งัว
ตัวนี้คือบ่อนั่นน่ะ
ครับโอ้อันนี้หม่องเติมขี้งัวคือบ่อนี่
เออนี่
ครับบัดนี้ขี้งัวมันสิไหลลงมา
มันก็สิไหลลงมานี่
ไหลลงมาบ่อหมักคือบ่อนี่
เออคือนี่คือบ่อใหญ่มันนี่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 
ครับ บ่อใหญ่
นี่เห็นบ่เฮ็ดถังกลมนี่ขนาด2 เมตรนี่
ครับ
กว้าง2ลึก2
ครับอันนี้เอาอิหยังเฮ็ดพ่อเอาท่อบ่ครับ
บ่แล้วห้วยอิฐแดงบ่เห็นบ่อิฐม่อนที่
โอ้
ถ่ายให้เบิ่งอยู่ในรูปมัน
ครับครับบัดทีนี้หม้องนี้คือหม้องระบายของเสียออกมามันหมักแล้วมันสิถูกขับออกในบ่อนี้
แม่นมันขับออกมานี่
ก็คือบ่อตรงนี้
มันก็ลงบ่อเก็บพุ่น
ครับคือบ่อตรงนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละ
พ่อเนาะ นะครับโอ้อันนี้คือมันหมักกันแล้วมันสิออกมาทางนี้
แม่น
แก๊สมันสิกลายเป็นแก๊สขึ้นมา
เมื่อเวลามันเกิดแก๊สมันสิดันน้ำลงไปเรื่อยเด้แก๊สเพราะว่ามันแก๊สมันอยู่ข้างบนนี่
โอ
มันสิดัน้น้ำต่ำลงไปเรื่อยถ้าเฮาบ่ใส่มันก็ฟดออกสองหูนี่ได้นี่
ครับครับ โอ้โห โอ้อ่อนซ้อนแฮงเลยครับพี่น้องครับง่ายๆจังซี่เลย
<laughs> โอ้ยของง่ายๆเอ้ยของกล้วยๆเอ้ยเดี๋ยวนี้
โอ้โหนะครับ
<laughs>
เพื่อผู้ใดสนใจเฮ็ดเขามาดูงานได้เด้อครับพี่น้องครับที่บ้านวารีอุดมนะครับตำบลท่าโพสี
ก็มาเบิ่งโอ้ยสามารถสิฝึกสิสอนให้สอนฟรี
สอนฟรี
เออข้าวน้ำปลาบ่มีให้นอนกินอยู่นี่ได้
ที่ โอ้โหที่ศูนย์เรียนรู้ยังครับพ่อครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ตัวนี้ถ้าซื้อเต็มๆมันอัน บ้านสวนมุราศีทำดีเพื่อพ่อ
โอ้โห
พุ่นไปถ่ายป้ายมันทางหน้าให้เขาเจ้าเบิ่งนำ
ครับผมได้ไปถ่ายป้ายให้นะครับครับพ่อสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับมาให้ความรู้ครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับที่มาติดตามรับชมช่องชาวสวนยุคใหม่ครับโอ้น่าตื่นตาตื่นใจแฮงครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ นะครับถ้าหากว่าเว้าหลายประการใดก็ขอโทษด้วยครับพี่น้องคลิปนี้ผมตื่นตาตื่นใจแฮงครับมาเห็นนี่ นะครับผมก็บ่เคยเห็นบ่อหมักแก๊สครับพี่น้อง ครับถ้าหากมีผิดพลาดประการใดก็ฝากพี่น้องเฮา ตำหนิติชมให้ผมได้เอาไปพัฒนาในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร่มเย็นเป็นสุข ที่บ้านวารีอุดม